ไม่ปลาเลย อะไรเนี่ย เอ้าดูดิ ปลาตื่นหมดเลย ธรรมดานะครับตีพื้นที่รกๆขนาดนี้มันก็ต้องติดบ้างแหละ จะให้ลากผ่านทุกไม้ก็ไม่ใช่ แต่ปลาหินไม่ได้อะปลาหินมันกัดเลยอะ <laughs> มันตับอะ ปลาหินวับ เฮ้ยอะไรอะ เอ้าโดนว่ะ บอกแล้วปลาหินมันกัดเลย มันตับอีกแล้ว แล้วก็ผม กัดโคตรดีอ่ะ ต้องมีติดกระเป๋าไว้นะครับ เจ้ามันตับเนาะ สุดยอดมากครับผมใช้กล้องโกโปรด้วยมันไวกว่า โอเคครับผมมันตับสุดยอดครับผม